สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมนั้นมีแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่คนนอนป่านั้นมีตัวเลขเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ อันใดก็มื้อนี้น่ะ
โอ้ยฝันดีแห้งครับว่าสิบ่โทรหาอดบ่ได้
โอ้ฝันดีฝันว่าจังได
อดใจบ่อยู่ <laughs> ฝันดีหลายค
<laughs> ค่ะ
รับผม
ค่ะ
โอ้ยโทรหาเจ้าเมื่อวานนี่เสียเลิกสิเลิกงานมากก็เลยไป หาลอตเตอรี่นะครับ
จ้า
เมื่อวานนี่
ค่ะ
ไป37มา3ใบ
จ้า
ไป502 2ใบ
ค่ะ
ถ้ามีมันมีผมไปรอเบิดแล้วเขาห้องจะเปิด2ล้านเนาะล้านหนึ่งมันบ่มีจักใบเลย
เออค่ะ
ก็ได้ไปมาอีกล้านหนึ่งมี37บ่อีนาง ผมถามเขานะถามอีหลาเขาขาย
ค่ะ
ผู้สาวนะเขาขาย
ค่ะ
มีอยู่ค่ะพอมีทั้งหมดมีจักใบเลยลูกเลยป่ะ มี3ใบค่ะ37มี3ใบเบิดล้านแล้วมันว่า
อืม
มันห่วมแตะมานะครับ
จ้า
มันห่วมแต่เอามาห่วมแต่เปิดบางบายๆนะมันว่า
ค่ะ
ก็ได้เลยมาเสียง เอามานอนเมื่อคืนโอ้ยฝันว่าผู้ชายเขาเอารถอัน ฟอร์จูเนอร์คันละล้านเพิ่นแม่มาให้เมื่อคืนนี่
อืม ค่ะป้าด
ก็ขี่ไปเพิ่นว่าเอา โอ้ย ขี่มาหยังอันคือขั้นงามแต่เนาะผมอ่านนะในความฝัน
ค่ะ
เอามาให้เจ้าอีกแล้วเพิ่นว่าให้เจ้าไปเที่ยวที่เหรอเพิ่นว่าให้ขับไปเที่ยวผู้เดียวเพิ่นว่า
อืม
ขับไปก็ไปงานวัดอีกไหม
ค่ะ
งวด3-4งวดมานี่คือฝันว่าไปแต่งานวัดแต่เนาะผมว่าผมตื่นขึ้นมา
ค่ะ
บายสิได้เงินล้านแตกเพิ่นว่าผมมาเมื่อคืน
อ้าวเนาะฝันก็บอกเหตุเด้เนาะได้รถไหม
ครับผมแต่รถไหมไม่บ่ให้มีทะเบียนบ่ให้มีหยังเลยเกือบมากมากแม่เพิ่นเอามาให้
ค่ะ อ๋อบ่ทันได้มีทะเบียน ค่ะ
เพิ่นว่า เอาไปเที่ยวบ้านไปขับไปลานวัดคนหลายหลายบ้านนี่
อืม
บ้านไปฮอดวัดนั่นได้ เพิ่นก็ให้กล้องอีหยังหรอครับกล้องเบอร์อีหยังเพิ่นว่า คือจังไงเซมซี่หรืออีหยังนี่นะครับไปเสี่ยงทายเพิ่นให้ผมไปเสี่ยงทาย
ค่ะ ค่ะ
ได้อันกล้องนึง เบอร์542เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
ได้เบอร์542บางคน เบิดวัดในงานวัดนั่น เขามาเอาเจ้าคือได้พวกข่อยคือบ่ได้เพิ่นว่าจักแล้วว่าซั่นเพิ่นเอาให้แต่เจ้าสมองเพิ่นว่าข่อยมาก่อนเจ้าคือบ่ได้จักเทื่อเพิ่นว่า
ค่ะ
เจ้ามาคือได้รวดเพิ่นว่านะ
จ้ะ
จักแล้วเราพวกผมก็บ่ฮู้คือกันนะผู้หญิงพวกผู้หญิงเพิ่นก็ฟ้อนเพิ่นก็นี่เนาะเพิ่นได้เพิ่นก็มาฟ้อนอ้อมผมอยู่แหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้ดีใจนำเพิ่นดีใจนำเพิ่นคนใจบุญเพิ่นได้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเสี่ยงได้เพิ่นว่านะ
ค่ะ
ครับผมเน้นได้เลยครับ37ล่างตัวเดียวเลยบ่ต้องไปไสเลยบัดนี้
โอ้37ล่างตัวเดียวเลย
คิดว่าอยู่แน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับ เพิ่ม3ตัวนั้นเพิ่มเข้าไปในอันนั่นนะครับไอ้ยังกับกล้องเพิ่น542นะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
เพิ่มแค่ตัวเดียวนั่นนะครับ
เพิ่มหา
แต่ว่า 37นั่นบ่ต้องซื้อตัวอื่นเลยครับคันสิลงทุน10,000ลงไปโลด7,000ตัวเดียว37น่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาไปกินจัก3,000เงินหมื่นน่ะ ลงไปโลด7,000ซื้อไปโลด 7,000ลงไปซื้อตัวอื่นเลย
ค่ะ จ้ะ
ถ้าเพิ่นให้โชคเพิ่นให้โชคตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
เลขล่างบ่ออกหลายตัวเนาะออกคู่เดียวนึงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็เพิ่มขึ้น
เอามาอดบ่ได้ยังวะ
ค่ะ
โทรไปหาเอื้อยโอ้ยฝันดีแห้งเอื้อยฝันว่าเขารถมาให้มาไปงานวัดอีกละคนมาฟ้อนอ้อมผมเต็มอยู่มันมีแต่ผู้หญิงมาฟ้อนอ้อมมา
อืม ค่ะ
มีแต่ผู้งามผู้เฒ่าก็งามผู้สาวผู้แก่งามเบิดว่าซั่น
เออ จ้ะ
มีแต่ผู้งามฟ้อนตบมือโอ้ยว่าซั่นดีใจนำเจ้าได้เจ้าได้ล่ะเพิ่นว่า
อืม
พวกข่อยดีบ่ได้อีหยังเลยมือมีแต่ผู้มือเป่าเพิ่นว่าเจ้าได้
ผู้ เออ
คือโชคดีแท้เพิ่นว่า
ค่ะ
ครับในกล่องมันเบอร์บักใหญ่เบอร์542
อืมจ้ะจ้ะ
ครับผมเขียนเป็นตัวกันไว้ก็ได้ครับมัน
ค่ะ เป็นตัว
ครับผม 542นะครับเขียนลงไปในอันชุด37นี่แหละครับ
จ้ะ เป็นตัวกันเนาะค่ะเนาะสามตัว
ครับผมโอ้ฝันดีจังว่าไว้ที่แรก ว่าอันนี้ย่านเพิ่นหาลอตเตอรี่บ่ได้นะหลายมื้อย่านเพิ่นไปซื้อตัวอื่นหลายกว่าผมน่ะนะ
ค่ะ
ย่านพี่น้องเพิ่นไปซื้อตัวนั้นตัวนี้เนาะ
อืมจ้ะ
แล้ว37เลยครับ
ค่ะ
แน่นๆแข็งๆเลยคือเก่าครับ
เอาแขนๆเลยเนาะ ค่ะ
ครับผมโอ้ยฝันว่าเพิ่นเอารถมาให้คันละล้านพุ่นเนาะ
เออขนาดนั้น
ฟอร์จูเนอร์อย่างดีไหม
ค่ะ
สงสัยสิได้ล้านเงินล้านแตกมายักคืออีก
อ้าวบ่แน่เราได้หลายปานใดแล้ว37นี่คะ
งวดนี้ไหม ได้ครับ
37นี่ซื้อได้หลายปานใดแล้วลอตเตอรี่คะ
โอ้ยผมได้มา3ใบหาเบิดมันมี2ล้านเปิดนะครับเมื่อวาน
อืมค่ะค่ะ
ล้าน 10 20ล้านเขาบ่เปิดนะเขาเปิด2ล้านก็ได้
ได้ โอ้
ถามมันละถามล้านหนึ่งมันบ่มีนะครับ
ค่ะ
มาถามล้านสองก็ว่ามี3ใบทั้งหมดนะอยู่เบิดล้านเลย
ก็เลยเอาเบิดเลยว่าติ
เอามาเบิดเอามาให้พ่อเบิดดอกมีเท่าไหร่เอามาเบิดดอกได้มา
อืมค่ะโอ้ยค่ะ
ครับผม
ลองไปเบิ่งอีก
แล้วมาฝันบางทีตีห้าอ่ะ
ลองไปเบิ่งอีก
ฝันว่าเขารถมาให้ยัง
ค่ะลองไปเบิ่งอีกจักเทื่อหนึงนี่เด้อหาเที่ยเขาร้านที่เพิ่นบ่ทันได้เปิดเพิ่นสิเปิดนะ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็สิไปหาซื้อไว้อยู่นี่
ครับ แล้วครับ
อันนี้37นี่นะ ก็สิไปหาซื้อไว้คือกัน
ครับ
เมื่อวานไปเขา
โอ้ยไปซื้อแล้วเนาะไปซื้อแล้วเนาะครับ
ค่ะเมื่อวานไปเขาบ่ทันได้ขายคือกันค่ะ
คือกัน <laughs> ผมไปหาผมบ่มีครับบ่ดีอะไรมากเมื่อคืนนี่
เออ
ไปบ่โทรหามันว่างบ่ดีครับเอ้ยอดบ่ได้แล้วว่ะ
ค่ะ อืม จ้า
โทรหาเพิ่นก็น่ามาหาให้พี่น้องเพิ่นอยากซื้อ
ค่ะ
ผมต้องไปซื้อหลายตัวครับซื้อตัวเดียวโลด
จ้าจ้า
โชคตัวเดียวเนาะตัวหลังก็กันไว้จักใบหนึงสองใบนี่นะครับ9 7 กับ5
จ้า
7นั่น
ค่ะ
ว่ากันไว้ใบสองใบ
ค่ะ
73ก็ซื้อ30ใบเนาะ3 37นั่นเขาก็ซื้อ73จักใบสองใบนี่ครับมันพอบ่รูปหลายอ่านบ่ถือเนาะความฝันเนาะครับเนาะ
ค่ะ อืม แม่นอยู่ค่ะ
แม่นครับแต่ว่าเฮาลงทุนเฮาบ่ต้องไปลงทุนหลายตัวครับซื้อตัวเดียวแข็งๆคือผมนี่
เอา ค่ะ จ้าโอ้ยงวดลงนึงแห่งคักขนาดนั้นเนาะ58บักหลายหนึง
ครับผมนั่นน่ะ โอ้ยหาเปียยังมาแขนแขนยังมาบอกแล้วยังมา
ค่ะ
บอกคนเบิดสีเบิดเดียนเนาะแต่ว่าโอ้ยเขามาอยู่หน้าเมื่อวานเขาก็ซื้อเนื้อลาบเป็ดผลมาสู้กิน
<laughs> ค่ะ อืมเพิ่นถึกนำเด้เนาะ
ครับ ครับเขาถือเงิน
ค่ะ
20,000 กว่าบาทครับ
อืมไข่เด้อแสดงว่าแถวนั้นเพิ่นถึกเบิดติแถวนั้น
เขาก็เอาเงิน มาให้พันเขาก็เอาเงินมาให้ใส่1,000
อืม แถวนั้นเพิ่นถึกเบิดแสดงว่า
ถือเบิดครับถือเบิดบ้านเนาะ
โอ้ป้าด
ผมบอกคนผมถือเบิดบ้านเขาไปบอกต่อๆกันครับว่า
อืมงวดนี้เขาเจ้าคือสิจอบอยู่เนาะเด็กตัวใดเนาะ
เขาก็ 3-4 คนเขามาถามเขาก็ไปบอกพี่น้องบอกเขาเนาะตัวเดียวเขาว่า
ค่ะ
ผมก็บอกให้หาแปดล่างตัวเดียวซื้อเอาโดดมาไปอย่างนี้เลยก็ซื้อเอาเลยมาผมไปซื้อตัวอื่นมาวางสีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เข้าไปเขาก็ไปซื้อเขาก็บอกกันเขาก็จ่ายบ่เตรียมหรอกครับ
อืม
จ่ายเครื่องเดียวเนาะ
ค่ะ
เขาได้เขาก็ซื้อหลายแน่แล้วได้เงิน20,000 กว่าบาทแล้วมั้ง
โอ้ไข่ไข่ไข่
แล้วก็ซื้อเป็ดมาลาบสู่กินซื้อ อันนี้ครับมากินอยู่นี่กันเมื่อวาน
อืมค่ะ
เป็นไงเงินใส่1,000
โอ้ก็ไข่อยู่ดอกเนาะ
โอ้ข่อยก็ข่อยหลายก็นี่ข่อยหายยกข่อยหนีหลายคนว่า
<laughs> ค่ะ
พอดีอะไรใส่หนีแน่จังน้อยเล็กน้อยคนว่าจังเล็กจังน้อยคนว่า
อืม ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับมันนะครับ37เลยไปเลยครับหาซื้อเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมครับแค่นั้นนะเนาะครับเนาะครับผม
37 เนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ครับผมฝันดีหลายยังมาอดบ่ได้ให้โทรหา
สวัสดี ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยฝันว่าเขา ฟอร์จูเนอร์มาให้คันละล้านบ่เนาะ
จ้า
ครับผมเอาแค่นั้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่บ่เปลี่ยนนะครับบ่เปลี่ยนก็คือ37อยู่แล้วของยองเลยล่ะ
จ้า ค่ะ
ครับผมก็แม่นอะไรก็ว่ามันล็อกเหยียบไว้เลยล่ะคือ
ค่ะ
ครับผมครับครับเอา
ค่ะเอาดูแลสุขภาพนะคะ
มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
ว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม